Welcome back Mrcar วันนี้เราจะพาคุณไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น อันตรายและความสมจริงของปฏิบัติการ C I D หรือกองปราบปรามอาชญากรรมของไทย ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร เมืองที่เต็มไปด้วยแสงนีออนสีสันยามค่ำคืนและถนนที่ไม่มีวันหลับไหลทุกซีนทุกช็อตทุกการเคลื่อนไหวล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถและความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่ไทยที่ปกป้องบ้านเมืองของพวกเขา ลองจินตนาการดูครับถนนกลางกรุงเทพยามค่ำคืนฝนโปรยปรายลงมาอย่างช้าๆแสงนีออนสะท้อนกับพื้นเปียกเป็นประกาย เจ้าหน้าที่ C I D ในชุดยุทธวิธีเต็มรูปแบบหมวกกันน็อกเสื้อเกราะและเลเซอร์เล็งเป้าสีแดงกำลังเคลื่อนไหวพร้อมเสียงไซเรนสีน้ำเงินและแดงส่องประกายระยิบระยับ มันไม่ใช่แค่การบุกจับแต่มันคือการประกาศว่าไม่มีองค์กรอาชญากรรมใดใหญ่เกินกว่ากฎหมายไทยจะเข้าถึง อีกด้านหนึ่งของเมืองตลาดกลางคืนที่คึกคักเต็มไปด้วยร้านอาหารริมทางกลิ่นหอมของสตรีทฟู้ดและเสียงผู้คนดังลั่น ท่ามกลางความชุลมุนนี้เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบของ C I D วิ่งฝ่าฝูงชนไล่ล่าหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่พยายามหนี เสียงฝีเท้ากระทบถนนเปียกที่สะท้อนแสงไฟนีออน ทุกก้าวคือความจริงจังทุกวินาทีคือความเป็นความตายการฝึกฝนของพวกเขาทำให้สามารถปฏิบัติการอย่างแนบเนียน แม้จะอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยผู้คน ภาพตัดสู่ตึกสูงระฟ้าเฮลิคอปเตอร์ลอยอยู่เหนืออาคารเช่นเดียวกับในหนังฮอลลีวูด เชือกโรยตัวตกลงมาเจ้าหน้าที่สวาทของ C I D โรยตัวลงอย่างรวดเร็วกระจกแตกกระจายเสียงระเบิดดังสนั่นภายในตึกควันพวยพุ่งมันไม่ใช่เพียงการสร้างภาพเพื่อความบันเทิง แต่มันคือภาพสะท้อนขององค์การปฏิบัติจริงที่เจ้าหน้าที่ไทยทำเพื่อจัดการกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ประสิทธิภาพของทีมสวาทและ C I D ถือว่าติดอันดับแนวหน้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่คือเหตุผลที่พวกเขามีอัตราความสำเร็จสูง ถนนไฮเวย์ของกรุงเทพก็เป็นอีกฉากที่เต็มไปด้วยความดราม่ารถบรรทุกลักลอบสินค้าผิดกฎหมายกำลังถูกสกัด เจ้าหน้าที่ C I D ขับรถหุ้มเกราะปิดกั้นเสียงปืนดังเสี้ยววินาทีที่ประกายไฟกระเด็น มันคือสงครามบนถนนจริงๆ การปฏิบัติการเช่นนี้มีต้นทุนสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นอาวุธรถหุ้มเกราะหรือทรัพยากรบุคคลแต่สิ่งเหล่านี้จำเป็นเพื่อความมั่นคงของประเทศ ในไนท์คลับหรูที่เต็มไปด้วยแสงเลเซอร์และควันหนาทึบ เราเห็นเจ้าหน้าที่ C I D สอบปากคำหัวหน้าแก๊งมาเฟียบรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันเงียบจนได้ยินเสียงหายใจทุกการจ้องตาคือเกมจิตวิทยาจุดแข็งของ C I D ไทยไม่ใช่แค่การจับกุมด้วยกำลัง แต่ยังรวมถึงทักษะการสืบสวนที่สามารถเปิดโปงเครือข่ายทั้งระบบได้ โกดังมืดที่เต็มไปด้วยเงาและควัน เจ้าหน้าที่พร้อมเลเซอร์สีแดงบนปืนบุกเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทุกการเคลื่อนไหวถูกคำนวณอย่างแม่นยำ บนดาดฟ้าตึกสูงเฮลิคอปเตอร์ฉายไฟสปอตไลท์จับผู้ร้ายที่พยายามหลบหนี ฉากนี้คือสัญลักษณ์ว่าไม่ว่าคนร้ายจะซ่อนตัวที่ไหน กฎหมายก็จะตามไปถึง Car convoy ไล่ล่าบนสะพานกลางเมือง แสงไฟสาดสะท้อนกับแม่น้ำเจ้าพระยา รถหุ้มเกราะไล่ล่ารถมาเฟียเสียงระเบิดดังสนั่นมันคือภาพที่สะท้อนว่าการปราบปรามอาชญากรรมในเมืองใหญ่นั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงและต้นทุนที่สูง เข้าสู่โลกไซเบอร์และเทคโนโลยีล้ำสมัย ภายในศูนย์บัญชาการของ C.I.D. เต็มไปด้วยจอภาพดิจิทัลแผนที่โฮโลกราฟิกสว่างไสวเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบข้อมูลแบบเรียลไทม์ โดรนบินเหนือนครกรุงเทพตรวจจับสัญญาณความร้อนจากที่ซ่อนของแก๊งอาชญากร เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ใช่เพียงภาพอนาคต แต่มันกำลังเกิดขึ้นจริง C.I.D. ไทยกำลังพัฒนาศักยภาพเพื่อให้เท่าทันกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ ลองจินตนาการถึงเจ้าหน้าที่ในชุดเกราะเสริมพลังแบบเอ็กโซสเกเลตันที่สามารถเพิ่มความแข็งแรงและความเร็ว พวกเขาบุกเข้าจับกุมแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์ด้วยความมั่นใจ มันอาจเป็นเพียงภาพในอนาคตแต่การลงทุนด้านเทคโนโลยีนี้กำลังทำให้ C.I.D. ของไทยก้าวล้ำไปอีกขั้น การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในยามเที่ยงคืน ขบวนรถมาเฟียถูกซุ่มโจมตีเสียงปืนดังสนั่นแสงไฟนีออนจากเมืองใหญ่เป็นฉากหลัง เปลวไฟจากการระเบิดส่องสว่างไปทั่ว ทุกอย่างเหมือนสงครามเต็มรูปแบบ และเมื่อฝุ่นควันจางลงเราเห็นเจ้าหน้าที่ C.I.D. ยืนถือธงชาติไทยด้วยความภาคภูมิใจ ผู้ร้ายถูกจับกุมเรียบร้อยแสงไฟจากกรุงเทพมหานครส่องประกายอยู่เบื้องหลัง มันคือภาพที่บอกเราว่าความเสียสละของพวกเขาคือเกราะป้องกันประเทศที่แท้จริง หากพูดถึงประสิทธิภาพปฏิบัติการของ C.I.D. ไทยถือว่ามีประสิทธิผลสูงมากในภูมิภาคนี้ อัตราการยึดยาเสพติดการจับกุมการลักลอบข้ามชาติและการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ทั้งหมดนี้ก็แลกมาด้วยต้นทุนที่สูง ปฏิบัติการแต่ละครั้งใช้งบประมาณมหาศาล ทั้งค่าอาวุธเทคโนโลยีรถหุ้มเกราะการฝึกอบรมและการพัฒนาระบบไซเบอร์ เมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานสากล ค่าใช้จ่ายของไทยในการพัฒนาและคงไว้ซึ่งหน่วยงานปราบปรามอาชญากรรมถือว่าหนักพอสมควร เนื่องจากหลายอุปกรณ์ยังต้องนำเข้าจากต่างประเทศ อย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้เริ่มสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตัวเองเพื่อลดต้นทุนและพึ่งพาต่างประเทศให้น้อยลง ดังนั้นภาพทั้ง สิบห้า ฉากที่เราได้เห็นไม่ใช่เพียงงานศิลปะหรือจินตนาการ แต่คือการสะท้อนความเป็นจริงขององค์การปฏิบัติงานในโลกแห่งอาชญากรรมยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการไล่ล่ากลางเมือง การบุกเข้าตึกสูง การบุกโกดังมืด การใช้โดรน และการทำงานเชิงไซเบอร์ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ C.I.D. ไทยทำเพื่อรักษาความสงบสุขของประชาชน นี่คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยแอคชั่น ความสมจริงและความภาคภูมิใจในเจ้าหน้าที่ไทยที่ยืนหยัดต่อสู้กับอาชญากรรม performance ของพวกเขาแข็งแกร่งราคาหรือค่าใช้จ่ายแม้จะสูงแต่ผลลัพธ์คือความมั่นคงของชาติ และความปลอดภัยของผู้คน และนี่แหละครับคือโลกของ C.I.D. ไทยในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน cinematic realistic และเต็มไปด้วยพลังแห่งความจริง